วันนี้ม้าพามาสามร้านต้มเลือดหมูขวัญใจมหาชน เขาจะใส่หมูสับลงไปเป็นเบสทำให้รสชาติของเขาเนี่ยหวานหอม ร้านนี้เนี่ยบอกเลยนะเครื่องในเน้นๆเลยถ้าใครชอบจิงจูไฉเนี่ยคู่กับต้มเลือดหมูนะแล้วเดี๋ยวมีข้าวเปล่าร้อนๆถ้วยหนึ่งเนี่ยมาแนะนำมาร้านนี้เลยนะ ร้านนี้นะสโลแกนของเขาคือชามใหญ่ให้เยอะแล้วก็มีข้าวตักไม่อั้นถ้าใครไม่อิ่มเขาไม่ออกจากร้านเลย ร้านนี้ร้านแรกที่มามากินเนี่ยอยู่ในทำเลแถวเจริญกรุงนะเป็นร้านที่เดิมเนี่ยขายก๋วยเตี๋ยวมาก่อนเขาจะใส่หมูสับลงไปเป็นเบสทำให้รสชาติของเขาเนี่ยหวานหอม วิธีทำของเขาเนี่ยเขาจะทำจานต่อจานแล้วก็เวลาเขาทำก็จะทำลงไปในหม้อนะเครื่องในของเขาก็มีพวกเสี่ยงจี้มีพวกตับเหล็กมีกระเพาะหมูมีหมูแล้วก็มีพวกเลือดเขามาบอกเลยนะเลือดของเขานี่นะพอตักขึ้นมานี่มานึกถึงสมัยก่อนเด็กคือถ้าใครเคยไปกินอาหารตอนเช้าๆเวลาเขาผัดกระถั่วงอกหรือว่าเลือดหมูเนี่ยกลิ่นของมันเนี่ยเขาจะมีกลิ่นเฉพาะตัวของมันเลยนะรสชาติของเขาเนี่ยอร่อยนุ่มนวลต้มเลือดหมูจานนี้เขาจะปรุงมากลางๆมาเลยนะแต่มันมีความซุปที่หอมแล้วก็หวานมากแล้วเขาจะมีซุปสองซุปนี่ให้เราเลือกเลยนะซุปแรกเนี่ยมันจะเป็นซุปของพริกไทยแล้วก็ซุปอันที่สองเนี่ยเป็นซุปของกระดูกหมูรสชาติแบบธรรมชาติแล้วก็รสชาติของหมูที่แบบว่าถ้าเป็นคนจีนเขาเรียกว่าเชงเชงกินแล้วก็ไม่ได้เข้มข้นมาก แต่อันนี้เนี่ยเวลาเรากินแล้วรสชาติของซุปที่เป็นพริกไทยอันนี้เนี่ยมาให้จินตนาการว่าเราเวลาเราต้มกระเพาะหมูเครื่องในเนี่ยมันจะต้องใช้พริกไทยเยอะเพื่อที่จะมากลบกลิ่นของเอ่อพวกเครื่องในทั้งหลายรสชาติของเขาเนี่ยจะเข้มข้นนี่ถ้าถ้าเอาเอาเส้นหรือเอาข้าวลงไปก็คิดไปเลยว่าเป็นเหมือนกับเป็นข้าวต้มชามหนึ่งได้เลยนึกอร่อยร้านนี้เขามีความเหมือนกับว่าอาจจะเป็นเขามีประสบการณ์ในการที่เขาทำก๋วยเตี๋ยวนะทำให้เกาเหลาของเขาเนี่ยมันมีความแตกต่างรสชาติของเขานุ่มนวลแล้วก็รสชาติกลมกล่อมมากเตาร้านนี้ก็จะเป็นเตาที่แบบเขาสั่งทำพิเศษนะเพราะต้องการใช้ที่ไฟแรงนะแล้วเวลาอาหารตอนเช้าเนี่ยนะในถิ่นที่อยู่ในเมืองที่คนทำงานเนี่ยก็ต้องกินอาหารที่มันมีความสดแล้วก็มีความร้อนกินแล้วสดชื่นยิ่งอาหารที่เป็นจานที่เป็นต้มเลือดหมูด้วยแล้วนะถ้ามันไม่ร้อนเนี่ยมันจะทำให้ต้มเลือดหมูเนี่ยนะขาดรสชาติที่ดีไปเลยเนี่ยกระเพาะหมูเขา นะมาทำน้ำจิ้มเอาไว้เลยมันมีความรสชาติเปรี้ยวตัดกับเครื่องในที่บางทีเรากินแล้วก็เลี่ยนๆนิดหน่อยแล้วก็มีเครื่องน้ำจิ้มลงไป เครื่องในร้านนี้เนี่ยมันไม่ใช่แบบแบบเครื่องในที่แบบว่าต้มแล้วเละจนเกินไปนะมาว่าเขาต้มแบบเหมือนกับเวลาเคี้ยวมันเคี้ยวแล้วมันยังอร่อยอ่ะมันมีความเด้งเขายังมีความเป็นกลิ่นของเครื่องในอยู่หน่อยๆแต่เขาก็กลบด้วยรสชาติของพริกไทย แต่บอกเลยนะน้ำซุปร้านนี้อร่อยมากอาจจะเป็นเพราะว่าเขาใส่หมูสับลงไปในน้ำซุปอ่ะนี่สูตรนี้ม้าชอบนะเวลาเราทำน้ำแกงเนี่ยเรามีหมูสับลงไปในน้ำซุปเนี่ยมันจะทำให้รสชาติน้ำซุปของเราเนี่ยมีความหวานลงไปในตัวร้านนี้เขามีผักสองแบบก็คือมีผักกาดหอมแล้วก็มีจิงจูไฉ่เอาใจทั้งวัยรุ่นแล้วก็เอาใจทั้งคนที่กินแบบโบราณก็คือเขาจะกินจูไฉ่กินกับต้มเลือดหมูเป็นของแท้กินแล้วก็หวานหวานเข้ากับต้มเลือดหมูได้ดี อืม ร้านเหล้าสีนี้เริ่มต้นจากราคาห้าสิบบาทนะเปิดตั้งแต่ตีห้าจนถึง บ่ายสองโมง แล้วก็ปิดวันอาทิตย์นะ ตอนนี้ม้าก็อยู่ร้านเจ๊ปุ๊กเกาเหลาเลือดหมูแถววัดสุทัศน์นี่เองร้านนี้เนี่ยบอกเลยนะเครื่องในเน้นๆเลย ร้านนี้เน้นเรื่องจิงจูฉ่ายมากเพราะว่าเห็นไหมที่เขาเสิร์ฟมาก็คือมีผักด้วยเพราะว่าเวลากินเครื่องในเนี่ยแต่ละชนิดเนี่ยมันจะมีกลิ่นของมันโดยเฉพาะตับมันก็จะมีกลิ่นของมันนะกระเพาะหมูหรือว่าไส้หมูเนี่ยมันจะมีกลิ่นของมันโดยเฉพาะไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีกลิ่นมันจะมีกลิ่นของมันโดดเด่นของมันงั้นจิงจูฉ่ายเวลามันใส่มาเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันเป็นดับครึ่งหนึ่งดับกลิ่นนะครึ่งก็เหมือนกับมันก็ชูให้กลิ่นของพวกเนี้ยมันมีความโดดเด่นแทนที่จะมันจะมีกลิ่นคาวใช่ไหมมันก็มีกลิ่นของจิงจูฉ่ายเนี่ยทำให้รสชาติเครื่องในเนี่ย เอ่ออร่อยขึ้นมาแล้วก็มีความขมเวลาขมปลายนิดๆเนี่ยมันก็ตัดทำให้รสชาติของเครื่องในกินแล้วก็ไม่เลี่ยนจนเกินไปคนจีนเนี่ยเขาก็คงดีไซน์ออกแบบมาดีแล้วว่ากินอะไรก็เหมาะกับอะไรแต่ว่าร้านเนี่ยสังเกตไหมคนชอบจิงจูฉ่ายควรจะมาเลย อืม ร้านนี้นะพอกินมาเนี่ยเขาจะมีความรสชาติหวานนำเลยนะแล้วก็มีมีรสชาติของเขาเรียกอะไรอ่ะมีกลิ่นของผักเห็นไหมเวลาผักลงไปแล้วอ่ะมันจะมีสีเขียวๆหน่อยเซียงจีก็ไม่เบาเลยนะชิ้นใหญ่ เซียงจีร้านเนี่ยพอกินไปแล้วนะมันจะมีความกรุบกรอบมีความเป็นกลิ่นของเครื่องในพอกินไปแล้วก็รู้เลยว่า มันเป็นกลิ่นของเสี่ยงจี
โดยปกติกับพวกเกาเหลาเลือดหมูอะมะมันจะใส่แบบ เครื่องในประมาณกี่อย่าง
ที่จะต้องมีนะถ้าม้านะเวลาเข้าไปร้านต้มเลือดหมูเนี่ย ม้าเป็นคนที่ชอบกินกระเพาะหมูมากถ้าร้านไหนไม่มีกระเพาะหมูม้าก็จะเลี่ยงมางั้นเวลาเทคนิคของม้าก็คือเวลาเราไปกินม้าก็จะดูถ้ามีกระเพาะหมูมีไส้หมูแล้วก็ไล่ลงมาที่เราชอบเราก็จะเลือกอันนั้นก่อนเลือกตามลำดับที่เราชอบก่อนถ้ามีสิ่งนี้สิ่งใดสิ่งหนึ่งเราเราถึงจะกินถ้าไม่มีม้าก็จะไม่กินนะแล้วพอกินเราก็จะรู้ว่ารสชาติของแต่ละต้มเลือดหมูนี่ไม่เหมือนกันบางคนก็ชอบที่มันนิ่มๆบางคนก็ชอบกินเลือดนะเพราะว่าเลือดแต่ละร้านเนี่ยเห็นอย่างนี้นะก็ไม่เหมือนกันเนี่ยบางร้านเนี่ยจะเลือดฝ่อๆแล้วก็อาจจะเหมือนกับว่าไงอาจจะแฟบๆอ่ะนะรสชาติมันก็จะไม่ได้แต่บางร้านเนี่ยถ้าเลือดดีๆเนี่ยเขาจะมีความเป็นเหมือนกับเวลากัดก็เหมือนกับเต้าหู้อะนะมันมีความนุ่มนวลอ่ะมันไม่ใช่มีฟองอยู่ข้างในอ่ะทำให้เวลาเรากิน ต้มเลือดหมูเนี่ยนะมันจะเข้ากับเลือดได้ดีกับไอ้พวกเครื่องในทั้งหลายเนี่ย ร้านเจ๊ปุ๊กเกาเหลาเลือดหมูแถววัดสุทัศน์เนี่ยนะเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงบ่ายสองโมงหยุดวันอังคารนะราคาที่นี่เริ่มต้นตั้งแต่ห้าสิบห้าบาทใครชอบจิงจูไฉ่มาแนะนำเลยนะมาร้านนี้สามารถเลือกทั้งจิงจูไฉ่แล้วก็เครื่องในเนี่ยครบทุกอย่างในร้านนี้แล้วก็มีหลายๆอย่างในร้านนี้ให้เลือกใครผ่านมาแถวนี้ก็มาลอง ตอนนี้มาอยู่ที่ร้านเจ๊มาลีนะอยู่แถวสวนมะลินะเป็นต้มเลือดหมูขวัญใจมหาชนสโลแกนของเขาคือชามใหญ่ให้เยอะแล้วก็มีข้าวตักไม่อั้น ร้านเจ๊มาลีเนี่ยเขาเป็นคนที่ใจกว้างนะข้าวเขาถ้วยละสิบบาทแต่ว่าสิบบาทนี่คือเติมไม่อั้นเลยนะเครื่องในเขาเนี่ยมีพวกไส้พวกกระเพาะหรือว่าเป็นพวกตับเขาแทบจะมีทุกๆอย่างในชามนี้แล้วก็เขาก็ใส่กระเทียมเจียวมาแบบไม่อั้นเลยมาชิมดูน้ำซุปเขาก่อน โอ้โหรสชาติหวานเขาใส่หมูสับเยอะนะแล้วก็เป็นทีเด็ดของร้านนี้พอหมูใส่หมูสับลงไปเนี่ยทำให้น้ำแกงของเขาเนี่ยทำให้หวานหมูสับของเขาอร่อยจริงเขาใช้หมูติดมันนะทำให้หมูเนี่ยมันไม่แข็งแล้วก็มีรสชาติที่เขาปรุงได้เข้มข้นร้านเนี่ยรสชาติของเขาเข้มข้นโดยที่ม้ายังไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะแม้กระทั่งพริกไทยถ้าเวลาเรากินกับข้าวข้าวสวยที่เขาให้มาคือสิบบาทเนี่ยไม่อั้นเนี่ยเข้ากันได้ดีมากเลย ดูดิเป็นชิ้นๆเลย อืมนี่ถ้าม้ากินนะจริงๆม้าบางทีพอจบเอาข้าวใส่ลงไปเนี่ยก็เป็นข้าวต้มที่อร่อยมากเมื่อกี้ม้ากินกระเพาะหมูเข้าไปเนี่ยเป็นกระเพาะหมูที่ไม่ใช่ต้มจนนิ่มนะเป็นกระเพาะหมูที่กินแล้วก็เขาเรียกมีมีความกรุบกรอบอะแต่ว่าไม่ใช่แข็งเคี้ยวอร่อยดีร้านเจ๊มาลีอยู่สวนมะลินะเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงถึงบ่ายสามโมงแล้วเขาหยุดวันอาทิตย์ใครอยู่ใกล้ๆแถวเนี้ยมาว่าร้านเนี้ยเป็นร้านที่น่าสนใจราคาของเขาเนี่ยหกสิบห้าบาทถือว่าถูกมากๆเลยถ้ามาสองคนนะกินข้าวคนละจานนะน้ำแกงชามนี้นะเรียกว่าอิ่มกลับบ้านได้เลย วันนี้ม้าพามาสามร้านเกาเหลาเลือดหมูนะร้านแรกเป็นร้านเล่าสีนะอยู่แถววัดสุทธิซุปของเขาเนี่ยมีสองอย่างแล้วก็รสชาติของร้านนี่นะเขามีความนัวมากเพราะว่าร้านนี้เขาจะใช้หมูสับทำเหมือนกับสไตล์ของก๋วยเตี๋ยวเวลาลวกก็เหมือนกับก๋วยเตี๋ยวนะทำให้รสชาติของเขาเนี่ยหวานหอมร้านที่สองเจ๊ปุ๊กเกาเหลาเลือดหมูแถววัดสุทัศน์ร้านนี้เนี่ยบอกเลยนะเครื่องในเน้นๆเลยถ้าใครชอบจิงจูไฉ่เนี่ยคู่กับต้มเลือดหมูนะแล้วเดี๋ยวมีข้าวเปล่าร้อนๆถ้วยหนึ่งเนี่ยมาแนะนำมาร้านนี้เลยนะร้านเจ๊มาลีอยู่สวนมะลินะร้านนี้นะสโลแกนของเขาคือชามใหญ่ให้เยอะแล้วก็มีข้าวตักไม่อั้นถ้าใครไม่อิ่มเขาไม่ออกจากร้านเลยจะมีความเข้มข้นมากเพราะว่าตักข้าวไม่อั้นแล้วก็สามารถกินกับข้าวได้เรื่อยๆนะหมูสับนี่เขาปรุงมาเข้มข้นแล้วก็ได้รสชาติแบบเข้าถึงเครื่องร้านพวกนี้ที่น้าแนะนำวันนี้เป็นร้านที่ลักษณะเหมือนกับว่าอยู่ในตัวเมืองทั้งหมดเลยนะก็มาตามที่ม้าบอกได้เลยแล้วก็ใครชอบแบบไหนร้านไหนพอกินไปแล้วรสชาติมันเข้ากับเราไหมแล้วก็คอมเมนต์มาบอกมาว่าชอบร้านไหนร้านหนึ่งร้านสองมาสามให้ทุกคนตามไปกินวันนี้มาก็ขอลาไปก่อนนะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะ